เอาเลยครับผมต้อนรับช่อง MonEl Gamer อีกครั้งนะครับผมก็ในคลิปนี้เนี่ยเราอยู่กับ skin ที่ rerun กลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับเป็น skin ของ Frozen เนาะ มา 2 ตัวนะครับผมก็มี skin C ของตัวน้องตัวหนึ่งแล้วก็ตัวพี่นะครับผม ตัวน้ำแข็งนะครับผมโคตรสวยเลยคือ skin นี้เนี่ยมาแล้วครั้งหนึ่งในปีที่แล้วนะครับผมก็ rerun กลับมาอีกรอบหนึ่งให้กับคนที่ยังไม่ได้ครอบครองหรือว่าผู้เล่นใหม่ที่ยังต้องการจะสุ่ม skin นี้นั่นเองนะครับบอกเลยว่าสวยมากนะก็ skin นี้เนี่ยมีทั้งโปสเตอร์ปกติแล้วก็โปสเตอร์ 3D นั่นเองนะครับถ้า 3D จะเป็นแบบนี้นะเวลาเราขยับหน้าจอมันก็จะเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับก็เราสามารถใช้ได้ทั้งหน้านี้แล้วก็หน้าโหลดเข้าเกมด้วยนั่นเองทุกคนที่อยู่ในแมตช์เดียวกันจะเห็นนั่นเองนะครับ skin ของตัว Frozen นะครับผมก็เป็นระดับ Forest เลยนะทุกคนเป็น Forest สีฟ้าด้วยนะจะแตกต่างกับสีคนอื่นนะครับก็มาพร้อมกับกิจกรรมสุ่มนะสำหรับคุณเอิร์ธก็สุ่มเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับผมใครที่ยังไม่มีครอบครองก็ จัดกันได้นะครับถ้าใครเติมผ่านเพจ Commerce Clever Play นี่มีส่วนลดโค้ด MonEl ด้วยนะอย่าลืมนะครับและอย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่า skin ดีๆสวยๆแบบนี้เนี่ย ไม่ใช่ ID เราอยู่แล้วนั่นเองนะครับก็เป็น ID คุณเอิร์ธนะฮะผมไปขอมารีวิว skin เอลซ่าอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับผมนี่ ดาว 367 ดาวไว้ทุกคนเดี๋ยวให้ดูตรงบอร์ดหน้า rank บอร์ดหน้า rank ครั้งที่แล้วนะครับตอนที่เราเอา skin ตัวของรีไบมารีวิวเอ้ยตัวของไคเซอร์มารีวิวนะครับคุณเอิร์ธเนี่ยจะอยู่ที่อันดับ 17 นะ ผ่านไปแค่ week หรือ 2-3 week นะครับดูดิขยับขึ้นมาอยู่อันดับ 7 ของประเทศไทยแล้วแต่ว่ายังไม่ติดเอเชียนะครับเพราะว่าเอเชียนี่มันเวอร์จัดเลยนะมันจะมีแต่พวกแบบไม่หลับไม่นอนกันนะทุกคนดูดิดาว 2,000 ดาวอย่างเงี้ย top 10 อะ top 10 นี่คือ1,000 up หมดเลยนะ ไม่ไหว ผมสู้ไม่ได้ มันต้องมีทีมที่ดีนะครับทุกคนมาและในเกมนี้เนี่ยผมจะมากด solo ID คุณเอิร์ธนะครับผมโดยเล่นตัวของเอลซ่านะและอย่างที่ทุกคนรู้นะครับผมว่าผมได้กดโซโล่อยู่แล้วนะเราจะมาดูกันว่าดาวของคุณเอิร์ธนี่จะลดหรือจะเพิ่มนะครับ ไม่อยากจะเล่นเยอะนะเดี๋ยวดาวขอลด <laughs> ไป กด mage กับ marksman นะครับผมเดี๋ยวหาห้องกันก่อน
ทำไมกว่า 600,000 คนเลือกเติมเกมกับ Clever Play เพราะเติม HOK วันนี้คุ้มทันที 3 ต่อ 1. ประหยัดกว่าด้วยโปรโมชั่นจัดเต็ม 2. สะสม Clever Coin ลดได้สูงสุดถึง 25% 3. ใส่โค้ด MonEl ลดเพิ่มอีกต่อทันที อยากเติมแพ็คไหน skin อะไรพ่อมดคิดไว้ให้แล้ว พร้อมแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ขอบคุณทุกคนที่ไว้วางใจ Clever Play มามากกว่า 7 ปี เพราะเปย์ให้คุ้มเปย์ฉลาดต้อง Clever Play เท่านั้น
ก็เวลา draft ตัวของพระนางเจิ้นนะครับผมคือพระนางเจิ้นเนี่ยจะไม่ค่อยชอบตัวละครที่สามารถ poke ได้ไกลๆเนาะอย่างพวกตัวของการหม้ออย่างเงี้ยนะครับผมการูดะอย่างเงี้ย มันก็เคาน์เตอร์พวกพระนางเจิ้นได้นะครับ ถ้าเป็นตำแหน่งเดียวกันนะ แล้วคลิปนี้นี่เสียงผมอาจจะแบบใหญ่ๆกว้างๆหน่อยนะครับ ทุกคนเพราะว่า
Inside the tough and cold
เป็นหวัดนะครับ
lies the crystal clear.
อากาศมันเย็นนะคือก่อนหน้านี้ผมก็เพิ่งไปถอนฟันคุดมานะครับ มันก็ยังไม่หายดีนะ อันนี้วันที่2วันที่3 อยู่นะครับทุกคน
Let your heart lead you to freedom.
ยังมีไหมเย็บอยู่เลย ก็อดทนฟังเสียงแบบนี้ไปนิดนึงอาจจะไม่คุ้นเคยนะ พยายามจะพูดให้มันโฟลว์แล้วกัน มาเข้าสู่หน้าโหลดไปที่เรียบร้อยนะเห็นไหมพอเราใช้ภาพโปสเตอร์ 3D เงี้ยเวลาเราขยับนะครับเห็นไหมมันจะขยับอย่างนี้ด้วย แล้วมันจะขยับทุกคนเลยที่เอา 3D มานะครับเห็นไหม ตัวของไคเซอร์ก็ใช้ตัวของ Forest เนาะ เราก็เป็นเอ้ยไม่ใช่ Forest ของเรามันของเรา Forest เหมือนกันนี่หว่า นี่ประมาณนี้เลยดูเดี๋ยวเราจะเลือกเป็นเสก creep แล้วกันนะ รู้สึกปุ่มมันใหญ่ขึ้นเลยเนี่ย
All forces, move out!
คุณเอิร์ธน่าปรับเป็นปุ่มใหญ่นะครับแต่ไม่เป็นไรเราไม่แก้นะ
Now on, I will only answer to my own wishes.
2 แล้วกัน จริงๆผมอยากจะลองใช้ skill 1เคลียร์ wave ดูนะอันนี้ย้ำนะครับว่าเกมแรก <laughs> อาจจะกระตุกเล็กน้อยนะ ปึ๊บ ไปชิงขีไป ปึ๊บ เวลาคุณเอิร์ธเล่นเป็นปรับช้านะครับผม ปรับมุมกล้องนะ ผมเล่นไม่ได้นะปรับช้า แม้มันขยับช้านิดนึง เสกรอดักหน้าเลยปึ๊บโอ้ย ไอ้กุยเฟยเสีย flicker แล้วนะ เสีย flicker โดยใช่เหตุ
Some people will just make you melt.
ผมขออนุญาต ปรับความไวแล้วกันนะครับ มันช้าเกินไปนะ ประมาณนี้อ่ะโอเคโอเคนี่แหละ
Face your fear!
ปึ๊บนี่เราสามารถเสกตัวเองได้แบบนี้นะ ตัวนี้เคลื่อนที่อาจจะน้อยนะครับผมแต่ว่าเอาตัวรอดง่ายเหมือนกัน คือ skill หนึ่งเนี่ยเราสามารถใช้ทั้งเป็น CC แล้วก็เอาให้ตัวเองรอดได้นะครับ ไอ้กุยเฟยมันไม่มี flicker นะ
Snowman?
พี่มาช่วยแล้วน้อง ไปละเยอะเกินไปวิ ต้องเสีย flick เลย
Blood.
มันมาเยอะมาก เมื่อกี้นึกว่าลิงอะไอตัวกุ้ยเฟย2ตัว
You have to show.
อยู่กัน4เลยนะเมื่อกี้ แล้วผมไม่4ด้วยนะเนี่ย บนเหลืออีลินคนเดียวนะล่างมีไคเซอร์นะครับ เหมือนจิงจะลงล่างนะเพราะงั้นเดี๋ยวเราลงไปเล่นกับลิปโป้ก่อนเลยแล้วกัน
Runs a river
ปักลูปูเหรอ ยกให้โดนนะยก ไม่โดน บนโดนโถมนะเนี่ย ถ้าไม่ไหวเราขึ้นกลางก่อนแล้วกัน เหมือนว่าฟ้าจะโดนนะครับนี่มันมา survey รอละ
Fire and love, the warmth
เรารอเลย
appeals to us all. Copy that.
ปึ๊บจ่าย skill ไปก่อนนะครับเดี๋ยวให้จิงมาเคลียร์นะเรา ทำให้มันเสียเลือดพอนะ ลิงน่าจะโดนนะ โอ้โหลิงรอด
Face your fear!
ยิงรอดเฉยเลย ทิ้งแชนตีไปแล้วเหรอ ปึ๊บ แล้วมาโคกับเราเซียน เจนนะอย่าเพิ่งเสียเยอะ มันค่อนข้างตึงนิดหน่อยนะครับผมดาวเยอะก็อย่างเงี้ย เดินแก๊งกันโหดจัดเลยฝั่งตรงข้ามอ่ะ คือเกมนี้ผมกดโซโล่นะครับสำหรับคนที่กด skip มานะ เอฟเฟกต์โคตรสวยเลยนะ คือผมอยากไปยิงกับลมอะ
Though worlds apart,
เดี๋ยวไม่เป็นไรเราเอาตัวรอดง่ายอยู่แล้ว
always resonate.
creep เล็กอย่างเงี้ยถ้าเราเดินแวะมาแล้วก็คือใน map เนี่ยมันยังไม่มีการ gank กันครับเราเข้ามาแท็กเอา creep ได้เนาะ โอเค wave กลางนะฝั่งตรงข้ามมันเดินลงไปออล่างกันประมาณ3ตัวนะเรากดติ๊กให้เพื่อนได้นะครับ
Assemble!
มี4ตัวเลย
An ally
ยิง
Sorry,
has been slain.
โดนมาแล้ว
my bad.
ไปเดี๋ยวเราลงไปช่วยไคเซอร์ต่อ เราเดินอาจจะช้านิดหน่อยนะเราไม่มี skill dash นะครับ
Remembers.
นอกจาก flicker แช่แข็งตัวเองแต่ก็โป้ง คือบางกรณีเนี่ยเราสามารถแช่แข็งตัวเองเข้าไป ซื้อ skill ฝั่งตรงข้ามได้นะครับโดยที่วาง skill 1แล้วก็ flicker เข้าไปได้นะ
Do you want to build a snowman?
แต่ว่าก่อนจะ flicker แล้วติดแช่แข็งนะอย่าลืมจ่าย skill ด้วยตัวเองนะทุกคน
An ally has been slain.
The Overlord and Tyrant have spawned!
คือฝั่งตรงข้ามมันเดิน gank กันโหดจัดเลยเว้ย
Balliste have spawned. Show yourself.
ตอนนี้คือน่าจะตีมังกรกันอยู่มั้ง
Some people will just make you melt.
ต้อง save นะฝั่งตรงข้ามมันเดินโหดมาก วีวีวี เจนะครับ อ่ะ ulti เคลียร์ wave ไปเลยแล้วกัน กลัวเคลียร์ไม่ทันนะ ฝั่งตรงข้ามมีตัวเด้งเลือดหลายตัวนะครับเกมนี้เพราะงั้นเดี๋ยวเราออกตัดเลือดเลยแล้วกัน
An ally has been slain.
อุ้ยโดนโอ้โห
You have been slain.
โดนไฟผลัก แล้วเสียไป1ตัวนะ
Been destroyed.
คือตอนนี้ทีมผมแบบ 0-6 อ่ะ โดนกดเละเลยเว้ย
Enemy killing spree.
กดโซโล่นี่มันตึงเกินอ่ะ อีกอย่างหนึ่งแรงเราสูงด้วยนะครับ
An ally has been slain.
จะบอกนะโดนลุมอ่ะ
An ally has been slain.
โอเคอีลินยังสวนได้อยู่แต่ว่าเราเสียลมแล้วนะ
Enemy has been slain.
มาแล้วนะครับ
Face your fear!
Your turret has been destroyed.
โอ้ยผมกด skill ช้าไป
Break free to the new
อุ้ยชัวร์แล้ว
dawn!
ไปแล้วจ้า อย่าทำค่อย อย่าทำฉัน
So,
ปึ๊บอย่าทำฉันนะเห็นไหมคือมันเอาตัวรอดด้วยตัวเองมันได้นะครับถ้าเป็น mid lane ตัวอื่น น่ะจังหวะเมื่อกี้คือโดนแล้วนะ
Destroyed.
The world's apart,
แต่ฝั่งตรงข้ามคือดุจริง
free souls.
เอ้ย
Is under attack!
นี่มันเกมแรกแล้วก็โดนเลยเหรอ รอยกเลยครับทำซีซีปึ๊บอ่ะตัวนี้นี่จะเสร็จ
Ultimate not ready yet.
เรียบร้อยครับผมคิวแรกเรามาแล้ว มาโคน่าจะอยู่แถวนี้นะ แคฟูลี่นะครับ
Do you want to build a snowman?
โอเคได้มา100 <laughs> มาเคลียร์ wave ต่อนะครับผม คือเกมนี้ยังไงเราก็ไหวแล้ว เราอาจจะตามในช่วงต้นเกมนะเว้ยแต่ว่า late game เนี่ยเรา chill อะเรามีทั้งไคเซอร์นะครับเราเซียนนะจริงด้วย ยิ่ง late จะยิ่งเก่งปึ๊บอุ้ยโดนยกแต่ว่าผมจ่าย skill ไปแล้ว
An ally has been slain.
ติด slow หนักนะ
You have slain
เรียบร้อยแล้วผมได้ลิงมาตัวหนึ่ง
enemy killing spree.
skill CC ช่วยแล้วกันอุ้ย
Enemy double kill.
โดนกลางอาณาเขตว่ะทุกคนไอ้จิ๋วยี่คือมันเก็บพื้นที่หมดเลยนะ อาณาเขต
Sunshine,
มันติดไฟหมดเลย เว้ยมาโคมาแล้ว
fire, and love.
ก็ ถอยก่อนนะครับ
The warmth that appeals to us all.
โอ้แล้ว ตรงนี้ไม่มีป้อมด้วย จะโดนปิดไหมเนี่ยเราจะมี skill หนึ่งช่วยเหลืออยู่ โอเค คือถ้ามาโคมาอย่างเงี้ยเราก็ skill วาง skill หนึ่งแล้วก็กดเข้าไปในให้มันติดแช่แข็งเนาะ มันเล่นง่ายนะครับ
Though worlds apart, their souls always resonate.
เราได้มา2 ตัวแล้ว คลิปล่างเข้าอ่ะ
Our high ground tower is under attack.
โอเคเดี๋ยวให้แคนเซอร์เคลียร์ตัวนี้แล้วกันผมไปกลางต่อ
An enemy has been slain. Your turret has been destroyed.
เดี๋ยวคือผมเข้าไปในพื้นที่ไอตัวจิ๋วยี่ไม่ได้
An ally has been slain.
เลยมันวาง skill แบบ ไกลโพด
Face your fear!
มาตอนนี้ทีมเราเริ่มการเงินเริ่มมาละ
In the storm, the queen broke the spell
แต่ฝั่งตรง ข้ามก็ยังกดเหมือน เดิมนะครับ
Enemy killing
and saved
ล่วงไปอีก
spree.
everyone.
ปล่อยก่อนจ้า คือถ้าผมไม่แจกนะครับเรามีโอกาสที่จะเกิดพอเราเกิดเงี้ยมันผมแรงนะ เดินเกียร์เว็บก่อนลูกพี่ อุ้ย
Your turret
สเลดก็มาเรื่อยๆเลยนะ
destroyed.
<laughs> ต้องพูดด้วยมันพูดเยอะแล้วมันสเลดมานะครับ
You have to go!
เป็นหวัดนิดหน่อย เล็กน้อยถึงปานกลาง เราต้องระวังลิงนะครับแล้วก็พยายามอย่าเข้าไปยืนลึกเกินเพราะว่าไอ้จิวยี่มันอันนี้เนาะ
Slain. Hang in there.
ไปผลักไปก่อนปึ๊บดู
Turn this around.
ดูดูดู
Enemy has been
ดู damage ของเรา
An ally has been slain.
ดูครับผม เหลือผมกับตัว ล้อเซียนนะ อุ้ยใครกดยอมแพ้อะใจเย็น ยังมีองค์หญิง Frozen อยู่นะครับ
The future is not to be seen, but to be created.
เย็นนะครับลูกพี่ใจเย็นนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยต้อง flick ครับไม่ flick ไม่ได้นะ
Our high ground tower is
ไอ ไฟของจิวยี่แรงมากนะครับ
shut down.
โดนไปดิ โดนไปดิ โดนเราไปดิคือผมออกตัวชิ้นแรกเป็น slow นะครับ
Our high ground tower
Yes,
วิกลางเข้า
some things are
under attack.
ปล่อยมันไล่ไป
meant to endure.
ผมเกียร์ wave กลางก่อน โอเค แอร์ฟูลี่นะครับทุกคนเราไปนัวกันอยู่หลังนู้นแล้ว creep เข้ารัวๆเลยดูดิ เฮ้ย creep เข้าว่า
Rampage.
ก็คือแล้วผมไปเติมเพื่อนไม่ได้นะครับเพื่อนเราเล่น ลืมดู wave กันหมดเลยนะ
Enemy double kill.
โอ้โหเราเสีย2นะครับตัวสำคัญซะด้วยไงแต่ไม่เป็นไรเรายังมี mid lane อย่างพระนางเจิ้นอยู่
Sunshine, and love, the warmth that appeals to your soul.
เฮ้ยโลม อย่าเพิ่งออกไปได้ปะ
Our high ground tower is under attack.
เราเคลียร์ wave ไปก่อนนะครับ เราออกไปเล่นกับเพื่อนไม่ได้นะดูดิ creep ออกมารัวๆเลย อีกอย่างหนึ่งผมไม่มี flicker ด้วย การที่ผมจะออกไปนะครับโอกาสรอดผมน้อยมาก
An ally has been slain.
โดนยกนะปึ๊บโอเคอันนี้เมจเคลียร์ wave ไปก่อนเลยนะครับ ผมจ่าย skill นั้นไม่ทันวะ
An enemy has been slain.
เฮ้ย
An ally
อุ้ยมันจะทุบมันจะทุบมันจะทุบผม
enemy killing spree.
เรียบร้อย มันจิ้ง creep มา
The turret has been destroyed.
มาแล้วพี่มาแล้ว
Arrive.
หยิบล่างเข้าอีกแล้วนะ
Enemy double kill.
อุ้ยมีตัว teleport มานี่ มันก็ดุเกินว่ะ กดมาปุ๊บเสกไฟแล้วก็แช่แข็งเลย
Your turret has been destroyed.
ไปละ หลบกัน
Your turret has been destroyed.
อุ้ยฝั่งตรงข้ามมันดุเกิน อย่าบอกนะว่าเกมแรกเนี่ยเราก็เสียเลยอ่ะ
Water, remember.
ดุจริง
Crystal is under attack.
Remember now.
จ่าย skill หนึ่งแบบปึ๊บปึ๊บเด้ง creep ไป
Slain an enemy.
สวย
An ally has been slain.
แล้วก็เด้ง creep ไป เด้งหลายๆต่อหน่อย
Our crystal is under attack.
ปึ๊บแล้วรีบกลับไปจ่าย skill นะ
Enemy godlike.
เฮ้ย
Enemy double kill.
เอาละอีลิน อีลินอยู่ไหน
You have slain an enemy.
โอ้โห
Double kill.
ยื้อสุดๆแล้วนะ เกมแรกก็แพ้เลยนะครับ
Defeat.
โอ้ไม่ไหว อีลินผมไม่ออกมาสู้เลยเมื่อกี้เหมือนเล่นอยู่คนเดียว ดูดิ ยื้อสุดๆแล้วนะ12คะแนนอ่ะ167
Let your heart
โอ้โหเราเล่นดีเกิน
freedom.
เล่นดีจนที่แบบว่าแพ้แล้วดาวไม่ลดนะครับ คือคะแนนกับดาวมัน balance กันอะ ดูดิ ดาวไม่ลดแต่เราเสียคะแนน MVP นะครับผมเกมนี้
We will make the sun rise again.
ไม่ไหวกับทีมเรานะครับ ดูดิ คือผมกดโซโล่ ทีมผมอย่างนี้ต้อง report จบที่ 365 ดาวครับ สรุปไม่ชนะเลย คือเล่นพระนางเจิ้นไม่ชนะเลยนะครับผม คือผมกดเกมแรกพระนางเจิ้น MVP ทีมผมคือโดนเละยับแล้วคือ rank มันไม่เท่ากันนะทุกคน แล้วคือฝั่งตรงข้ามนี่คือ100 up 100 up ฝั่งเราแบบต่ำกว่า100หมดเลยนะเกมที่2ผมได้ marksman นะครับก็164แพ้เหมือนเดิมเกมที่3ผมกดพระนางเจิ้นมาโดนแก้หนักมากนะครับ โดนทั้งชาลอตโดนทั้งตัวของไมค์เชลนี่โดนทั้งลี่ใบ ทีมเราแบบไม่ไหวเลยนะ คือผมแบบจ่าย skill อยู่ด้านหลังผมยังได้ B เกมที่4นะครับผมก็เล่นตัวของ marksman นะพยายามจะแก้ดาวคืนนะครับก็ได้มา1ดาว MVP นะครับ ชนะ แล้วคือเกมสุดท้ายเว้ยผมเล่นอ่ะมันโดนอีไมค์เชลนี่เหมือนเดิมแล้วดูทีมผมดิ B C B B A <laughs> คือทีมผมอ่ะมัน อยู่ต่ำกว่า epic ด้วยซ้ำทุกคนแล้วคือฝั่งตรงข้ามมัน100ดาวกันหมดอ่ะเดี๋ยวให้ดูตัวของไออาร์เธอร์นะ อาร์เธอร์อย่างเงี้ยดูดิไอหลุงเงี้ยโอ้โหน้ำตาผมจะไหลก็จากกันไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ดาวไม่เพิ่มไม่พอดาวลดด้วยนะลดไป2ดาวนะครับ <laughs> ก็ขอไปคุณเอิร์ธด้วยนะครับผมเดี๋ยวไว้ขอมาแก้มือครั้งหน้าแล้วกันถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมให้กำลังใจในการกดไลค์นะครับกดติดตามกดคอมเมนต์ให้ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสำหรับคลิปนี้
Inside
จุ๋มว่ะโอ้เศร้าหวัดก็ไม่หายยังจะมาแพ้อีก
Clear.